สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคนนะครับเช้านี้ก็อยู่กันที่ ต้นทุเรียนหลังบ้านอีกเช่นเคยครับผม จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ขั้วมันปรินะครับมันระเบิดวันนี้ ตอนเช้าก็หล่นแล้วครับคุณ ให้ดูสภาพใบก่อนนะครับทุกคน หลังจากที่ฝนตกฟ้าปิดนะครับ ยอดไหลนะครับ คุมอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็มีผลกับลูกทุเรียนโดยตรงนะครับทุกคน ดูยอดนะครับ ปีนี้เราก็ เอายอดก่อนแล้วกันนะครับปีหน้าเดี๋ยว ลุ้นกันใหม่ทุกคน ดูยอด ช่วงนี้กำลังแบบดึงอาหารเลยทุกคนกำลังต้องการอาหารอย่างมากนะครับ ยอดช่วงของใบกลางเพสลาดอย่างนี้นะครับ เขาต้องการอาหารมากนะครับเพราะฉะนั้น มันจะ ส่งผลกับลูกทุเรียนของเรานี่นะครับทุกคนหล่นหมดนะครับต้นนี้ นี่ครับ ลูกที่ว่าเป็นท็อปหนามนะแกะหนามออกนะครับ เป็นไรเม็ด ก็หล่นนะครับทุกคนไม่เหลือนะครับ เนี่ยลูกนี้ก็หล่นนะครับอายุประมาณ55วันได้นะครับ ก็ยังหล่นนะครับทุกคน55วันก็ยังหล่นนะครับทุกคน โอ้เสียดายครับปีนี้ต้นนี้น่าจะไม่ได้กินลูกนะครับทุกคนไม่ได้ชิมเลยนะครับ ตอนเป็นดอกนะดกมากทุกคนแล้วก็มาแล้งนะครับแล้งน้ำไม่พอนะครับดอกร่วง พอดอกร่วงนะครับเหลือ ชุด ระยะ ไข่ไก่ประมาณ5ลูกนะก็ทยอยร่วงทีละลูกนะครับลูกที่ไม่สมบูรณ์ก็จะร่วงก่อนแล้วก็ลูกที่สมบูรณ์ พอมาเจอฝนนะครับฝนมาหนักๆนะครับ แล้วก็ยอด ออกยอดไหลนะครับคุมไม่อยู่นะครับ คุมไม่อยู่ ฟ้าก็ปิดนะครับฝนตกวันนั้นนะครับ2วันติดนะครับ ฟ้าปิดแล้วก็ฝนตกลินทั้งวันนะครับ2วันนะครับ ก็ ทำให้ทุเรียนของเรา ไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่นะครับทำ ครับออกลูกช้าไปนะครับทำลูกช้าไปลูกติดช้านั่นเองนะครับทำให้ ในช่วงของระยะ60วันอันตรายนะครับมาโดนยอดอ่อนอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับทุกคน นี่ยอดแบบ แตกสะพรั่งนะครับเอาไม่อยู่ครับ กดยังไงก็ไม่อยู่ครับทุกคนโดนฝนอย่างนี้ก็ เรียบร้อยนะครับเป็นมือใหม่ด้วยนะครับก็ต้อง เรียนรู้กันไปทุกคนปีนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับ ปีหน้าต้องทำดอกให้ไวกว่านี้นะครับถ้าอยากจะให้ติดผลนะครับในช่วงของ ในแถบของภาคอีสานนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้มันจะ แบบออกดอกในช่วง นะครับ ประมาณ น่าจะ กุมภาปลายกุมภามีนาได้นะครับ เป็นดอกนะครับ เราต้องทำดอก ให้ออกก่อนปีใหม่ทุกคน ถ้าจะอยากได้ลูกแบบ ลูกมีลูกติดต้นนะครับ ต้องทำ ดอกให้ได้ในก่อนช่วงปีใหม่นะครับทุกคน เพราะช่วงนี้ครับโดนฝนไปก็เรียบร้อยครับหล่นหมด เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันว่าเม็ดจะเป็นยังไงภูจะเต็มหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดู ด้านในกันครับ55 วันนะครับ นี่ครับทุกคนมีกี่ภู 1 2 3 4 5นี่5ภูเต็มนะครับกำลังสร้างเม็ดเลยนะครับทุกคน กำลังสร้างเม็ดครับทุกคน เสียดายนะครับ ยอดมาก่อนนะครับ นี่5ภูเต็มนะครับลูกนี้ โอ้เสียดายครับปีหน้าว่ากันใหม่ครับปีหน้าต้องเอาให้แบบ ติดเยอะกว่านี้ครับทุกคน มาดูลูกนี้ หลายเม็ด หลายเม็ด 1 2 3 4 5ภูนะครับ นี่ดูที่เม็ดครับทุกคน ที่ว่า เป็นท็อปนะครับ ท็อปลงน้ำนะครับ นี่ลูก มีความผิดปกตินะครับดูด้านในนะครับเม็ด ไม่สมบูรณ์นะครับทุกคน จอคำๆนะครับ เนี่ยเม็ดจอคำๆนะครับทุกคน นี่คือเม็ดที่สมบูรณ์นะครับจะขาวๆนะครับ เม็ดที่ไม่สมบูรณ์จะคำๆนะครับ นี่ก็คือท็อปลงหนามนะครับ ปิดทิ้งดีที่สุดนะครับเพื่อนๆอันนี้คือผมทดลองดูนะครับว่ามัน พอแกะ หนามออกมันจะเป็นยังไงนะครับ พอได้สักระยะนะครับมันลงที่ลูกเลยนะครับทุกคน น่า ลงที่เม็ดนะครับทุกคน นี่ทุกคนก็พาเพื่อนมาดู ทุเรียนที่หล่นนะครับทุกคน ก็ผ่าดูเม็ดนะครับ กำลังแบบสร้างเม็ดเลยนะครับทุกคน นี่ครับ กำลังสร้างเม็ด กำลังสร้างเนื้อกำลังสร้างเม็ด ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับปีนี้ก็ ดูแล ทำใบทำต้นไปก่อนนะครับปีหน้าว่ากันใหม่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดู ลูกทุเรียนที่หล่นนะครับอายุ55วันหลังจากที่ ฝนตกฟ้าปิดยอดไหลนะครับ ทุกอย่างควบคุมไม่ได้นะครับก็หล่นนะครับ ติดแบบไม่เยอะนะครับเป็นอยู่5ลูกต้นนี้ก็ร่วงหมดนะครับ ลูกเล็กร่วงหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe ช่องเกษตร ไทภูด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู ทุเรียนใหญ่นะครับว่าจะมีผลกระทบหรือเปล่านะครับ ฝนตกฟ้าปิดนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ